เรื่องนี้ไปดูพานไหว้ครูที่สื่อถึงครูจากใจนักเรียน
สวัสดีครับ ผมครูณัฐวุฒิเทียมเงินนะครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีนะครับ พิธีของการไหว้ครูนะครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณูตรานุสาสกา
นี่เป็นพิธีไหว้ครูของโรงเรียนนี้นะครับก็มีการแจกรางวัลมอบทุนอะไรกันไปต่อมีอะไรกันมากมายครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะพานไหว้ครูฮะพานไหว้ครูทำไมมีผีอะไรอยู่ข้างบนด้วยไม่ใช่ผีนี่ครูผมเองเฮ้ยครูอะไรจะเป็นอย่างนี้ไปอยู่อะไรข้างบนอย่างนี้ฮะ ก็ผมทำพานไหว้ครูไงเขาบอกว่าให้ทำพานให้สื่อถึงครูผมทำยังไงก็ไม่สื่อถึงครูเลยผมก็เลยเอาภาพครูมาแปะบนพานคราวนี้สื่อถึงครูเต็มๆเลยเอาแล้วทำไมครูทาตาดำเป็นผีอย่างนี้ล่ะก็ครูผมทำงานหนักไงสอนเสร็จก็ไปช่วยงานร้านสเต็กของที่บ้านต่อโอ้โหทำงานหนักจนตานี่คล้ำดำไปหมดเลยก็เลยทำพานเนี้ยมาให้ครูครับโอ้ยครูก็รับด้วยความเต็มใจ หรือเปล่า แล้วพานอันนี้ก็ไปตั้งรวมกับพานทั้งโรงเรียนครับแล้วมันอยู่ตรงกลางก็เลยกลายเป็นภาพหลอนติดวิญญาณเวลาใครมารับรางวัลอะไรต่อมีอะไรก็จะมีภาพเนี้ยตลอดเลยถึงแม้จะดูหลอนไปนิดแต่ก็เป็นครูที่นักเรียนรักมากไม่รักไม่ทำให้ขนาดนี้หรอกครับ
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณูตรานุสาสกา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
นักเรียนประจำชั้นเนี่ยนำพาลิ้นรูปหน้าครูทำขอบตาดำแซวครูมีคนนำพาประจำชั้นเนี่ยไปตั้งในพิธีทำให้เป็นจุดเด่นของงานเลยนะ
ลูกศิษย์คงรักคุณครูมาก เก็บทุกรายละเอียดเลย
ขอขอบคุณคุณณัฐวุฒิเทียมเงินครูโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีเรื่องใช้รูปครูทำพาน